ก่อนหน้าที่จะมาเรียนคลาสเนี้ยมือนี่สั่นกึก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 เลยเนาะตอนนี้ก็คือสามารถพูดหน้ากล้องได้โดยที่ไม่สั่นแล้วนะครับ
คิดดูแล้วกันว่าทั้งชีวิตคือฉันจะไม่พูดหน้าเวที ฉันจะไม่ออกไป ในวันนี้คือตัดสินใจมาเรียนกับโค้ชแพทก็ทำให้รู้ว่าเออมันก็ไม่ได้ยากนะ
ทั้งปลุกพลัง ทั้งให้สาระ ทั้งให้ความกล้า ตัดสินใจเลย ทะลุออกไปเลย
ทะลุออกไปเลย
ตาเราอะโฟกัสอยู่ที่โค้ชแพทมันนอกจากเรื่องได้พูดแล้วมันยังปลุกไฟอะไรสักอย่างในตัวเราด้วยตอนนี้คือแบบฉันพร้อมแล้ว
ชอบความเป็นมืออาชีพของคนที่สอน และเขาก็สามารถชี้จุดได้ตรงจุดมากๆ แล้วสามารถสอนเราให้เป็นมือโปรได้เลยครับ
พูดเก่งขึ้นแล้วก็พูดในแบบที่สาธารณะดีมากขึ้นค่ะ
ของโค้ชแพทเนี่ยจะสอนทุกอย่างเนี่ยผ่านกิจกรรมผ่านเกม ซึ่งจะทำให้เราอะครับรู้สึกสนุกสนานแล้วก็จดจำสิ่งที่โค้ชแพทสอนหรือแนะนำเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นครับ
โค้ชแพทอธิบายได้เข้าใจง่ายมากครับ เหมือนย่อยเนื้อหาสำคัญและฟังยากๆ ย่อยมาให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อย่างตัวโค้ชแพทเองเป็นนักพูดที่ผมชื่นชมอยู่แล้ว ด้วยเทคนิคของพี่แพทมันมีเครื่องมือเยอะมากๆ แค่ผมเรียนมาเนี่ยสองวัน เรื่องราว story ผมมันลื่นขึ้น มัน smooth ขึ้น สิบ คะแนนครับ ไม่หักเลยครับ
เต็ม สิบ ไปเลยครับ
สิบ คะแนนก็คือจะให้ ยี่สิบ คะแนนได้ไหมคะ
หนึ่งร้อย เลยครับ
ให้ร้อยไปเลยครับ
ให้เต็มร้อยไปเลยโคตรดีอ่ะ
หนึ่งร้อย ไปเลยค่ะ
Infinity อะ